ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่ ไล่มองคือเก่าพี่น้อง หาปลาคือเก่า มาลัดแรง ช่วงตะเวนโหลงต่ำหลายเติบเลยล่ะ ลองมึงจักบาทจักใดกับเมื่อพี่น้องเอ้ยพอได้กินแล้วก็เมื่อละ ลองมึงก่อน มาค่ำโพดมือนี่ ลองมึงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นมึงก่อนสิได้กินแรงบ่มือนี่หรือเป็นในใด ไปพี่น้องเอาน้ำมือนี้แหละใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไปไกลดอก มันสิค่ำ น่ะ ปลาเก้งพี่น้อง เอาอือ โอ้ปลาคุลาบมันนี่ ปลาคุลาบปลาคุลาบพี่น้อง นี่ปลาเก้งอันนี้ โอ้ย ปลา หัวแข็ง ปลาสร้อยปลาหัวแข็งพี่น้องเลย เอา โอ้ไม้ ปลาเก้ง น่าปลากา อืม ปลาขาว เอ๊ะ ขาวปลาขาว อืมปลากดบาทนี่พี่น้อง นั่น กดปลากด จังใดเลยเอาจังใดเลย ได้เลยบาทนี่ <laughs> ปลากดพี่น้องเออ เด้ อันนี้กด ได้เลย นั่น ดี ปลาขาวพี่น้องเลยนี่ดิ เอา เอาก็เอา น่ะปากกา ปากกาพี่น้อง อืม โอ้ปลาขาว ปลาคุลาม อืมปลากดพี่น้องปลากด นั่น ปลากดอีกแล้ว อืม สับรอดเลยแล้วตัวนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่ นี่ดิ ปลากด นี่ เอ้ เก่ง เก่ง โอ้เดือดสองตาพอดี ปลาขาวพี่น้องเลย โอ้ฮิฮิ ปลาคุลาม ปลาคุลามพี่น้อง อันนี้ปลาหัวแข็ง สร้อยปลาหัวแข็ง โอ้ นี่มันก็ตีขึ้น ปลาเนี่ยพี่ดะพี่ดะ พี่ดะ โอ้ ปลาเก่ง อืม อืมปลาเก่ง ปลาสร้อย สร้อยปลาหัวแข็ง ปลาขาวอันนี้ น่ะ ปลายังไงปลาไทย โอ้ น่า เป้ง อืมปลาเก่ง พันขนาดบาท อืม โกอยู่ โอ้นี่พี่สั่งอันนี้ โอ้โห ปากกาเออ ปุ่มเลย โอ้ ปากกานี่ปากเก่งนี่ นี่แต่ปากกาบาท นี่ ปากกา อืม อืม เอา โอ้ยดึง มันจะนำตัวฝั่งนี้ ต่อได้ดึกไป เพื่อนดี ดีดี ดี ดี ปลาขาว ปลาขาว อืม อืมปลาเป้าปลากดปลากดปลากดพี่น้อง กดก่อน ปลาเป้าปลากดอยู่น้ำกันนี่ อืม เป็นอย่างไรคันเพิ่นนั้นพัน ปลากดพี่น้อง อืม ก้อนอย่างนอ ไม่บ่บังก่อนนะโอ้ค่ะ หินบ่คือไม้โอ้ยหิน ว้า หิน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  นะกดปลาก่อน ปลาคุลามพี่น้องเอ้ย ดิปลาคุลามอันนี้ ปลาคุลาม โอ้ปลากา ปลากานี่ ปลากา อืม กุลาม ปากกา นี่ อู้ปลาสะเงง โอ้ดีดี ดี ดีเอา ปลาสะเงง โอ้ปลากุลามพี่น้อง ปลากุลามมานี่จ้ะ นะ ไล่มองสองบาท เกือบค่ำพี่น้องเลย เกือบมืด มาห้อนเฮือน พอได้อยากได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปลากระได ปลากดปลาขาวคูลาม ใครแน่อยู่พี่น้องเอ้ยได้หลายเติบอยู่ปลากระได เด็ เอาไปปิ้งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกระไดหิมามาเอาพี่น้อง เอาไปปิ้งแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ปลาโอ้ยมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ